เก่งจังเลยเอาลูก <laughs> หยังควาย ควายเหรอลูก น่ะเขาไปโรงเรียนแล้ว แม่ยังไม่ได้ไปโรงเรียนเลย ว้าย <laughs> อืม <laughs> ว่าไงคะ ว้าว <laughs> ง่วงนอนเหรอวะลูก โอ้หนูง่วงนอนแล้ว